เกิดความผิดแผนนะพี่น้องปรากฏว่าตุ้มแตก ผมก็เลยถมกลับคืน เอาขึ้นมาได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะคือหินแต่ละก้อนที่มันจะทำให้ตุ้มแตก สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf มาหาโคตะโกเหมือนเดิมพี่น้องตะโกแคระตะโกโครงสร้างจากป่า ได้ไปแล้วหนึ่งต้น ตอนแรกวันนี้กะว่าจะไม่ถ่ายคลิป คืออุ้ย หมดแต่น้อย มันเดินมันเหนื่อยแล้ววันนี้พอมาเจอไม้ มันก็เลยอยากรีบขุด แต่พอ นั่งพักขุดก็เลยมันนึกได้ว่าอยากจะมีสิ่งนำเสนอพี่น้องนะในการ หาขุดไม้เอางี้ดีกว่าเนาะเนี่ย นี่เป็นต้นแรกที่ขุดนะพี่น้อง สวยนะ นี่ตะโกเก่าๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นอะไรยังไง นี่เป็นต้นแรกที่ผมทำการขุดนะพี่น้องนะ นี่ ตุ้มไม่ได้แตกหรอกแต่รัดไว้กันมันเล่าไอ้กันมัน แตกตอนนี้ตัดรากแก้วมีราก เหมือนเดิมครับนี่ รากฝอยรากแก้วรากอะไร นี่ราก นี่ก็เป็นด้านหลัง ตอนแรกผมอยากได้มันโค้งอย่างนี้นะ คือกิ่งมันโค้งนี่แต่มันทอดยาวไปมากเกินไป นี่ ต้นนี้ เป็นไม้ที่วันนี้ได้มาแบบฟุกๆไงพี่น้องจุดประสงค์ที่จะเล่าในวันนี้คือบางทีด้วยความเหนื่อยจากการเดินหรือการที่เราคาดหวัง อยากได้ไม้สวยๆสูงๆคือ พอมันเคยได้ไม้สวยๆมาบ่อยๆอ่ะมันจะติด แล้วเราก็จะมองข้ามสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนี่ <laughs> คือมองข้ามไม้แบบบางทีมันก็น่าเล่นได้เนี่ยนี่ก็เป็นอีกต้นนึง ถึงจะเล็กแต่มันได้เก่าได้ลีลานะพี่น้อง เห็นไหมเห็นความเก่าลีลามันไหม เราก็อาจจะช่วยด้วยการ เขาลวดดาร์ดมาอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยที่ผมไม่คุดเพราะว่า ผมดูแล้วลักษณะมันโยกแล้วมันหิน เลยนะพี่น้องเนี่ย คุดต้นแรก นี่ เนี่ยเหตุผลที่ผมบอกว่าผมจะไม่คุดไม่ถ่ายคลิป คือทั้งเหนื่อยจากการเดินด้วยแล้วมาเจอไอ้หินอย่างงี้นะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะ คลิปเก่ายังตัดไม่ทัน แต่พอมาเห็นไอ้ต้นนี้ปั๊บ นี่ติดกัน ห่างกันแค่ช่วงแขนเดียวพี่น้อง นี่ เห็นไหม อาจจะดูไม่ชัดนะเพราะว่ามันย้อนแสงเพราะว่าผมชอบนั่งคุดไม้มันจะอยู่ตะวันออกอยู่ทุกข้างเลย เนี่ย เราจะได้ความเก่า จะเป็นกลุ่มกอไปอย่างงี้เลยก็ได้นะพี่น้อง หรือว่าไหนไม่ชอบอ่ะจะตัดทิ้งอย่างงี้ก็ได้ ไม้ต้นนี้นะ ตอนที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นก่อนไอ้ต้นนี้อีกนะ แต่ด้วยความที่อาจจะอย่างที่บอกมันเหนื่อยแล้วมันก็ขึ้นเป็นกอ มันมีหลายต้นเบียดเบียดกัน คราวนี้พอมาแล้วผมขุดต้นนี้นะ ขุดตัวนี้ปุ๊บ นั่งคัดตัดแต่งกิ่งตอนแรกกิ่งมันยาวเฟื้อยมันไม่ได้เป็นทรงเป็นอะไรอย่างงี้นะพี่น้อง กิ่งมันก็เหมือนตะโกแคระทั่วไปนั่นแหละ เนี่ย เราก็มานั่งคิด ระหว่างตัดตุ้มไป คัดกิ่งไปคัดทรงไปหาทรงไม้ที่จะให้มัน สวย อันนี้ก็เผื่อได้หลายทรงนะผมก็นั่งมองดู ต้นนี้ไปตลอด คิด ว่าทำยังไงไม้ต้นเนี่ยมันจะ คือฟอร์มมันได้นะพี่น้อง แต่เนี่ยรอยที่ผมตัดมันจะขึ้นคุมอย่างนี้นะ ขึ้นแบบทั่วเลยเราก็ พอหายเหนื่อยแล้วไอเดียมันก็มานะพี่น้อง ก็เลยลองตัดไอ้ต้นที่มันคลุมเขาออกเนี่ยไอ้ต้นเนี่ย แล้วก็ลองแหวกดูรากมันอยู่แยกกัน มันไม่ใช่เป็นต้นของมันแล้วก็ นั่งพิจารณา เนี่ยจุดประสงค์ที่อยากจะบอกบางทีสายคูดบางทีด้วยความเหนื่อยหรือคาดหวังได้ไม้ สวยๆอยากได้ไม้สวยแบบ ทันที เหมือนผมที่เป็นเมื่อกี้เนี่ยมองข้าม เห็นอย่างนี้มันมีความสวยเก่าคลาสสิกด้วยตัวของมันเองนะพี่น้องนะเก่าๆดำๆ เนี่ย ถ้าคนไหนไม่ชอบพุ่มอย่างนี้นะพี่น้อง เอาไป จะไปยอมให้เป็นแผลตั้งหน่อยตัดแค่นี้ทิ้ง เนี่ย เล่นแค่นี้ไปเนี่ยพุ่มเนี่ย อันนี้ผมคุดขาดแล้วแหละแต่อยากนำเสนอพี่น้องอ่ะ ชึบเนี่ย เรายกพุ่มเล่นอย่างนี้ได้นี่ คนไหนไม่ชอบเป็นนี่แบบเมื่อกี้เนี่ย คนไหนไม่ชอบแบบนี้ เราตัดสามกิ่งนี้ทิ้งเลยลวด นี่ได้ไม้เก่าตีโค้งมาเห็นไหม นี่ ได้ไม้เก่าตีโค้งมา นี่โครงสร้างชึบแล้วก็มา เป็นพุ่มอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือใครจะชอบเทอย่างนี้ก็ได้นี่พอคุดแล้วมันหายเหนื่อยแล้วเราจะอ่านทรงไม้ออกพี่น้อง บางทีนี่ก็ต้องแบบพักเหนื่อยกันมั้งนะ ผมเนี่ยออกคุดทุกวันเลยวันละ3 ต้น5 ต้นบางวัน ก็ไม่ได้ไม้แต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้คุดนะ คุดแต่บางทีอาจจะตุ้มแตก ตุ้มเล่าหรือบางทีคุดไปเลี้ยวโคนกิ่ว แต่ต้นนี้นะผมจะเอาไป ทั้งอย่างนี้เลย ผมว่าแบบเนี้ยสวยแล้วในความคิดผมนะ แล้วรากฝอยมี นี่ คือถ้าต้นไหนไม่มีรากฝอยละหรือโยกงอกแงกงอกแงกอะ สอบแววว่าจะไม่มีราก ผมจะไม่คุดหรอก เนี่ยอย่างต้นเนี้ยที่ผมบอก ดูแล้วมันจะโคนกิ่วแล้วก็งอกแงกงอกแงกผมว่าน่ะถ้ามีรากฝอยรากมันจะลึกทั้งที่โครงสร้างด้านบนมันสวยนะ มันคลาสสิกคือ ถ้าเห็นด้วยสายตาตัวเองพี่น้องจะอ่านออกจะดูออก เนี่ยตัวเนี้ย ชอบเทมาอย่างเงี้ยนี่มาดูกันอีกที นี่ ถ้าคนไหนไม่ชอบทรงนี้ก็ทดลงมา นี่ทำได้หลายทรงอะพี่น้อง ต้นเนี้ยมันได้ พี่น้องถ้าเป็นสายทดข้อต่อเขียงก็ ตัดทด ไปตัดทดเลี้ยงกิ่งใหม่ ได้ความเก่าปาดหนาดินฝั่งนี้ออกชึบ นะมันจะได้ทรงประมาณนี้ ชอบไหมอย่างนี้ใช่ไหม แต่คนไหนชอบแบบนี้เลยอะง่ายเลยจบเลย นี่ รอแค่ใบมากิ่งมาเข้าลวดกระจายพุ่ม คนไหนชอบทรงแบบนี้ เทมาด้านนี้เหรอได้ไหม นี่ ผมถือไม้คนเดียวถือกล้องคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อมันลำบาก นี่ จะเทอย่างนี้ก็ได้นะพี่น้องนะเนี่ย เห็นไหมจะได้เห็นความโค้งของมัน ด้านหลังก็มีกิ่งนะ นี่ หรือจะเอาอย่างนี้อย่างที่บอก จะแตกก็ย้อนโชว์เนี่ยเด้อนี่รีวิวขายของมากพูด <laughs> นี่ จึงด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 ึง ได้2ต้น นี่สำหรับวันนี้เช้านี้ สิ่งที่ทำให้ผม มหัศจรรย์มาก็คือนี่แหละครับ หลุมนี้ดินหินเพียวๆ หลุมนี้ ดินแต่ว่าออกเหนียวหน่อยหนึ่ง นี่ แล้วตอนนี้ผมกำลังอ่านกิน2ต้นนี้อยู่พี่น้อง เนี่ย ยังลังเลอยู่ คือถ้าดูอย่างงี้พี่น้องก็ดูไม่เห็นนะเนาะแต่ถ้าสายคุดหรือกำลังหาคุดอ่ะก็ลองคิดลองศึกษาลองจินตนาการดูคร่าวๆไปช่วยผมดู ช่วยกันคิดบางทีก็ ถึงให้คุดมาเป็นไม้มาเป็น10 ปีบางทีมันก็บดมันจะตันตื้อขึ้นมามันก็ตันลึกหน่อยพี่น้อง เนี่ย ต้นนี้มันจะได้เป็น3 ลำ เนี่ยแต่มันดำแล้วมันเก่า ซึ่งผมกำลังนั่งอ่านวิเคราะห์ทรงไม้อยู่ นี่ก็ถือแต่ว่าคลิปนี้มานั่งฟังการวิจารณ์ ไม้การโม้แล้วกัน ว่าการขุดก็ดูกันบ่อยนะพี่น้องเนาะเราก็มารีแลกซ์กันมั่ง อันนี้จะเป็นเก่าๆดำๆนะ แต่จะเป็นกลุ่มกอ เป็นป่าละจะเป็นป่าแต่ว่าจะรากเดียวหรือหลายรากแต่ไม่ค่อยน่าสนใจ นี่ก็จะมีอีกต้นหนึ่งเนี่ย นี่ ก็อยู่บริเวณเดียวกัน แต่ต้นนี้ก็ พอจะมีทรงคร่าวๆในหัวแล้วแหละพี่น้อง เนี่ย มีทรงคร่าวๆในหัวแล้ว เดี๋ยวจะได้แบบไหนยังไงเดี๋ยว มาดูแล้วกันเดี๋ยวคุดขึ้นก่อน เกิดความผิดแผนนะพี่น้องต้นเล็กที่บอกว่าจะคุดให้ดู คุดได้แต่พอ เนี่ยทำตุ้มแบบเนี้ยด้วยความที่ต้นเล็ก ผมก็จะทำตุ้มเล็กนะปรากฏว่าตุ้มแตก ผมก็เลยถมกับคืน ก็ เมมมันจะเต็มก็ลบต้นนั้นออกต้นเล็กก็มาคุดต้นใหม่ ต้นนี้ก็แตกไปฝั่งนึงนะพี่น้องเนี่ยมันมีแต่หินก้อนอย่างนี้ไง เนี่ย พอเรางัดจะเอาออกสักก้อนหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้แตกหลาม ต้นนี้ก็มัดไว้ก่อนเนี่ยจะเห็นว่ามีตะกอนหินใหญ่ๆเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ ต้นนี้ก็จะเป็นสไตล์โคนคู่ด้านหน้าอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่มันติดเลอะนู่นก็วันนี้จะเอาแค่4ต้นได้ไปแล้ว3เดี๋ยวไปดูกัน เอาขึ้นมาได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะคือหินแต่ละก้อนที่มันจะทำให้ตุ้มแตก โอ้โหถ้ามันเป็นหินอย่างงี้นะ มันยังนั่งแค่ได้นะพี่น้องไอ้อย่างเงี้ยเจอเข้าไปแต่ละข้างเนี่ย บ่นให้ฟังทุกคลิปเลยนะเขียวช่วงนี้นี่ เสียมนี่เล่มใหม่นะพี่น้อง ผมจะมีเสียม3เล่มไปสลับกัน นี่ขาดมาแล้ว ก็อย่างที่บอกนะว่าตุ้มฝั่งนี้มันจะดินแตกเพราะว่ามันเป็นหินก้อนใหญ่ที่ให้ดูเนี่ย แต่นี่รากฝอยมัน รากฝอยก็พอได้รุ่น โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวไปดูกับหมู่กันครับพี่น้องไปดูไอ้พวกที่ขุดแล้วกันจะได้ปิดคลิปเนาะ ครับพี่น้องดูผลงานการ ทำงานของผมวันนี้นะ ได้4ต้นขุด5แต่ว่าตุ้มต้นเล็กต้นที่3นั่นตุ้มลาวนี่ต้นที่1วิเคราะห์วิจารณ์ทรงกันนะพี่น้องนะ นี่ต้นที่2วิจารณ์ทรงให้ฟังแล้วยังไม่ได้ห่อตุ้มนะ นี่2นี่ต้นที่3ต้นนี้ผม อันนี้เป็นไกลหน่อยเด้อ เป็นกุ้มกอ นี่ด้านหน้า นี่ กลุ่มกอได้ยิน ถ้าใจผมนะ ผมอยากเล่นเป็นโคนคู่2ลำ นี่ต้นนี้ผมอยากเล่นเอาสองต้นนี้ออก ให้มันเป็นโคนคู่แบบนี้ แต่คราวนี้ก็ ให้พี่น้องเอาไปเลือกเอาเองแล้วกัน คือปกติไอ้กลุ่มกอหรือโคนอันเนี้ยกลุ่มกอนะเขาจะเล่นไปเลขคี่3 5 7 9แต่อันนี้มัน4ลำแต่4ลำน่ะมันจะเต็มฟอร์ม เนี่ย ถ้าตัดออกเป็นโคนคู่ก็สวยอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ย นี่โคนคู่3นี่ต้นที่4ต้นนี้ที่ทำเอา พืชขึ้นคอเลยที่ หินก้อนมันใหญ่พี่น้อง หินมันมีแต่ก้อนเท่าไข่ไก่เลย มันก็จะแหว่งหายไปฝั่งหนึ่ง รากฝอยก็มีพอสมควร เอาแล้ววันนี้ได้4ต้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตห่อตุ้มแล้วก็ กลับบ้าน เอาประมาณนี้แหละขุดก็ดูกันบ่อยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาขุดกันวันนี้เหนื่อยแล้ว ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ด้วยนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm KBF ไปก่อนแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับ4ต้นพี่น้องเอ้ย มือแตก